อ่ะและเรามาดูนักท่องเที่ยวต่างชาติชาติไหนแล้วเนี่ยจีนใช่ไหม
ค่ะ
เหมารถน้ำประปามาเล่นสงกรานต์คือเล่นมันสุดไปเลยเนี่ย
นี่ค่ะคือ สามสี่ คนนะคะ ชาวจีนทั้งหมดนั่งอยู่บนถังน้ำของรถประปาเหมามามาเล่นสงกรานต์ฉีดใส่คนที่ผ่านไปผ่านมานี่ค่ะ
อืม
เหมารถแบบนี้มาเลย
เยโดมีหลายคลิปเลย หลายคลิปเลย
<laughs> นี่ค่ะ
ตะเวนเอารถน้ำประปาเนี่ยซื้อมาเลยใช่ไหม
ค่ะเหมามาเลย
นี่ไง แม้กระทั่งค่ำมืดยังเล่นอยู่เลย เมื่อคืนเนี่ย
<laughs> นี่ค่ะเหมารถน้ำรวมทั้งหมดไม่ใช่คันเดียวนะคะสามคันค่ะ
ไอจุดนี้สุขุมวิทยี่สิบสอง สามคันเลยเหรอ
สามคัน
อ่าส่วนภาพนี้มันต้องมีไม่มีไม่ได้คนไทยอาจจะคุ้นชินแล้วแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาคงไม่คุ้นรองเท้ากินขา รองเท้ากินขาท่านผู้ชม
แทบจะร้องไห้
อ่ะทิ้งภาพรองเท้ากินขาหลายเหตุการณ์แล้วเดี๋ยวคุยกันต่อในคุยนอกจอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันจะให้แล้ว มันจะให้แล้วเอาไกลมา เดี๋ยวเราลองแป๊บ ตัดตัดตัด มันจะให้แล้วเนี่ย ไกลมันจะให้แล้ว มันจะให้แล้วเอาไกลมา เดี๋ยวเราลอง ล้างมือก่อนน้ำมือ